พี่ทำอะไรนะ พี่ทำอะไรคะ พี่ทำอะไรคะป้อนนมมีตัง
ป้าหนูมีดัง
ป้อนนมมีตังอยู่
ป้าหนูมีดังอยู่
อยู่ค่ะ อยู่ค่ะ
หนูจับเองอะ
ฮะ ป้อนนมมีตังอยู่ค่ะ
ป้าหนูมีดังอยู่
นมหมดหรือยัง
หมดแล้ว
นมหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
มีตังกินเก่งมากเลยเหรอ
เก่งเก่งมาก
โอ้
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ ไปให้ยายชงให้ไปให้ยายชงให้สิ
ยังไม่หมด
ยังไม่หมด เอาป้อนให้หมด ไหนไหนไหน ว้าโอ้ยมันหกใส่หมอนแล้วนั่นพี่ซี ตัง ตัง อ่าอ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะไหนกินให้หมดกินให้หมดเหลือนิดนึงกินให้หมด โอ้ ไหนไปเอาขวดใหม่มาสิ ไปเอาขวดใหม่มาให้มีตัง ทำอะไรล่ะสะพานโค้ง หมดแล้ว พี่ซีไปเอาอีกขวดมาให้มีตังสิ ไปเร็ว พี่ซีขา ตอนนี้ ตอนนี้ลิง ตอนนี้เป็นลิง ลิงใช่ไหม ตอนนี้พี่ซีเป็นลิงใช่ไหม ลิงนั่นแหละ ลิงแน่ๆเลย ป้าว่าเป็นลิงแน่ๆเลย ตกที่นอนใช่เนาะ ตกที่นอน หรือมีตัง มีตัง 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 ไหนออกมาสิ ไหนออกมาสิ หืม อะไรนะ พูดใหม่สิ พูดใหม่สิ ว้า